สบายดีพ่อแม่พี่น้องมือนีสารผมกะวะเตียวตัดเนื้อเนาะความมาเกไปถังที่แดดเนาะไอ้เบอร์ก็เลยนี่เนาะพวามาห่อเขาเปิดเท่ไหมขี่รถไก่เต๋อพี่น้องคู่ไก่เต๋อโอ้ตายข้าแซ่ยังตายมาก็ว่าตายแลาเนาะมาพะโล้เนาะซื้อเหรอเนาะ ความมาหอนนะพี่นากระชากอมเนาะกํลังสิลงไปลุมเนาะพี่เนอะข้นไรสูงเนาะเราตายยางน้ำหนาเพื่นพี่เนโกมวนเฮ้ยนหมอ้นันตะวันนี้นกไหมไล่ปะใหมไล่เรื่องมาหูเนี่ยนกระไพี่้นงะ

Thank you. Mẹ <laughs> làm hẹn bây à Mẹ không đứng làm hẹn Đi nào Sự tình yêu của mẹ Sự tình yêu của mẹ Sự tình yêu của mẹ ไใชเราตายพื่นการ้วการทานเนาะมาน้การกับประมาณนี่ยพี่เนาะ หลายคนเติอเนาะตอนนี้ก็เริ่มยุวเขาแล้วพี่เนาะบุญ้านออ้ายรหั่อรยัน้มเาะวมักม่มงสูงเนาะ วิ่งชิดหน้วเนาะพี่น้องเวรยันชิดหนาวที่โดนลมอากาศไมด้นะสภาพี่น้องวันนี้อากาศรัดลมเนาะโมเห็ุเพลีเลยวิวงามพี่น้องเลยบ่าวเต้นกันมาเป็นครั้งที่สองแล้วพี่น้องครั้งที่สองพี่บ่าวเต้นมาเนาะเพราะว่าขังแรกมากกับมูแต่ก่อนมาเต้อนหมดเฮ็ดคลิปเนาะวันนี้เทาเฮ็ดคลิปกับทิม่าทายวันอากาศพี่น้องเวร บาทังแดดแมาพเนาะตายหูืนเฮ้ยต้นกรเพมันเ่นกระเพาอพี่เนองใครบกคยเห็นมาเตนเบกคยเห็นดอกกลังหหนพี่เน้องต้นกพาะเคยเก็บเก็บแบบนี้บ่เคยเก็บกอาไมกองนู่นอะมาเที่ยวมาดินมือนใกล้เอพี่นเประมาณช0ปลายที่ลเนาะจากบ้านนองว่าเตนเนาะ50ิไปนนพี่น้อง ไปหาชิเนาะพระว่าเต้นอยู่ไกลเนาะมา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 เหีนเหตำรวจก็หลุกีนเนาะเพราะมียังร้ายเนาะฮนมาหน้าเขาอาชีมีปีนเขียนเนาะตำรวจว่วไปสัตว์ลายคนมาเห่นเอไม่กินขขาวปลาเลยับ น้องพี่น้องพาไปเนื้าขาี่ร้านลุ่มมาเต็นกับลงมาแล้วพี่น้องนี่แต่หนำแห้งอย่างเงีวะ่ะหนาวพี่น้องโอ้สูงอย่างงวะ คนดืมลังมากลังมากบพี่หกคนนี้เราเต้นกันลงานลานลงแล้วพี่กบรรยากาศดีเนาะ

้ำงานขอเนะพี่น้องเขาจะจะมีสุดในเศาเนาะพี่ดขันมาดนๆเพราเศร้าี่นรอ อเอาสูตรน้ำอีกสูตรนสูตรผู้ายพีนยย่น้อง้าวเลยกรสิมีซัมเนียพี่น้องขอเบิ่งแนวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยกดติดตามไม่ต้องการให้คลิปจบับ